7,000 7,000 7,000 และคันนี้ไมล์เพียงแค่ 7,000 โลนะครับใครกำลังหากระบะหัวเดี่ยวครับไปต่อยอดทำธุรกิจคันนี้ครับผมบอกเลยตอบโจทย์คันใช้งานครับราคาคุ้มค่านะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 บาท ขอรายได้ลูกค้าครับที่มี 18,000 ขึ้นไปนะครับมาจัดได้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจครับรถมือ2นะครับทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องเพชรยนต์ครับรถมือ2ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่ครับสุรินทวงศ์46ครับที่ตั้งอยู่ตรงแขวงลาดผักชีเขตหนองจอกครับกรุงเทพมหานครคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหลังครับผมพามารีวิวครับรถครับเอาใจสายครับกระบะหัวเดี่ยวครับใช้ทำกินครับต่อยอดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการค้าขายนะครับหรือการส่งของหรือต่อยอดการทำ food truck คันนี้เลยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับการใช้งานคันนี้ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 บาทนะครับ กับ Hilux Champ นะครับ 2.4 SWB คันนี้ครับเป็นตัวปี 2000นะครับ24นะครับได้เป็นตัวการเกียร์ออโต้นะครับต้องบอกก่อนนะครับราคาออกใหม่ครับ ถามว่าราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ปลายๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ครับตัวความยาวของตัวด้านหลังนะครับเขาจะมีครับขนาดความยาวของตัวด้านท้ายนะครับอยู่ประมาณ 49 นะครับแล้วก็ประมาณ 56 นะครับต้องบอกก่อนคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เลยโดยที่ออกรถไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับนะครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับเป็นงานไฟครับหลอดลูกแก้วเรียบร้อยแล้วเป็นงาน LED นะครับมีงาน daytime นะครับของตัวงาน LED นะครับด้านบนกระจกด้านหน้าต้องบอกก่อน Hilux Champ เขาออกแบบดีไซน์ให้ดูดุดันนะครับดูนะครับบึกบึนมากขึ้นนะครับและที่เป็น3ตัวสวยๆนะครับ3ทอเท่าฮอนฮู227นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูเดชสังคมของตัวงานฝาโปรงด้านหน้านะครับผมบอกเลยนะครับการดีไซน์ของเจ้าตัวฝาโปรงด้านหน้านะครับจะออกแบบนะครับให้ดูเว้านะครับตรงกลางให้ดูบึกบึนครับให้ดูเท่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านข้างนะครับชุดแต่งด้านหน้านะครับคันนี้นะครับเป็นงานพลาสติกสีดำทั้งหมดแล้วนะครับล้อเดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับจะได้อยู่ที่ขนาด นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะครับคันนี้ล้อเดิมโรงงานนะครับขนาด 14 นิ้วนะครับและยางเป็นตัวนะครับ Bridgestone ปี 2024 แล้วนะครับซียางครับ195นะครับเป็นตัวยาง R14 แล้วนะครับสภาพด้านยางสวยเดิมนะครับความลึกของตัวยางนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยให้ดูสภาพของตัวงานภายในนะครับโช้คแห้งเดิม mark สีแต้มสีตามคอสปริงสภาพเดิมสวยนะครับสวมล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักเลยรอยร้าวนะครับให้ดูนะครับงานด้านข้างคันนี้มีงานไฟเลี้ยวตัวนะครับด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านข้างนะครับอันออกแบบดีไซน์ด้านข้างคือว่าห้องโดยสารด้านอ้ำจับงานเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับของตัวขอบประตูและให้ดูภายในนะครับ สภาพภายในนะครับเป็นงานเบาะหนัง ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยคันนี้ครับมีให้เรียบร้อยและที่สำคัญคันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ 7,000 โลนะครับทุกอาชีพลูกค้านะครับสามารถออกรถได้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับอาชีพการทำค้าขายธุรกิจนะครับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน rate เพียงแค่ 8,900 เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือกำลังมองหากระบะครับ หัวเดี่ยวนะครับไว้ทำกินนะครับคันนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์การใช้งาน 440,000 ครับ 9,000 บาทนะครับให้ดูสภาพคอนโซลด้านในนะครับการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับให้ดูนะครับออกแนวนะครับ ออฟโรดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ คอนโซลด้านหน้าระบบเกียร์อัตโนมัติที่ให้มานะครับเบรกมือเป็นงาน manual สภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับให้ดูโครงสร้างงานเสาเอฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูด้านข้างเขาจะตัดด้วยงานสีส้มนะครับออกแบบให้ดูนะครับเป็นงานออฟโรดนิดนึงนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ nameplate ด้านข้างนะครับคันนี้จดทะเบียนครับ ปี 24 แท้ๆนะครับไม่มีแกะไม่มีลอกนะครับต่อมาผมพามาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานสายทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการครับเปิดด้านข้างผมบอกเลยว่าตัว Hilux Champ รุ่นนี้สามารถทำการเปิดด้านข้างได้เผื่อเราต้องการไปต่อนะครับคอกด้านบนนะครับหรือค้าขายหรือสามารถทำการ ต่อยอดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการขายของนะครับทั่วไปคันนี้ผมบอกเลยว่าเขาสามารถทำการเปิดครับท้ายกระบะครับได้หมดเลยทั้ง4ด้านนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านท้ายให้ดูสภาพด้านท้ายนะครับ สภาพด้านท้ายนะครับ สวยเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับจากช่วงล่างให้ดูช่วงล่างล้อไหลมีให้แหนบเดิมนะครับช่วงล่างเดิมแล้วผมบอกเลยว่าช่วงล่างของเจ้านะครับ ตัว Hilux Champ ความแกร่งนะความถึกความทนของเขาตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านท้ายผิวพรรณฝั่งขวานะครับคันนี้ไฟเบรกนะครับด้านท้ายจะเป็นงานไฟเบรกแล้วนะครับให้ดูภายในนะครับสภาพภายใน ฝั่งคนขับนะครับให้ดูโครงสร้างเสา A ก่อนนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโครงสร้างสปอตเป็นอาร์คด้านบนนะครับเดี๋ยวตากล้องให้ดูนะครับผมแกะให้ดู นะครับฝั่งด้านข้างนี่ครับสปอตเป็นอาร์คเดิม นะครับไม่มีรอยคราบสนิม หรือการตัดต่องานโครงสร้างด้วยมาตรฐานของเราบริษัทเพชรยนต์ครับที่เปิดมามากกว่า 25 ปีรถของเราทุกคันมีการตรวจสอบจากบริษัทของทาง Go Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก274รายการฉะนั้นและลูกค้าสบายใจได้ว่าของเรานะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไฟไหม้แน่นอนและคันนี้ได้ปีใหม่ด้วยและไมล์เพียงแค่ 7,000 โลนะครับต้องบอกก่อนครับตู้ชีพของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการครับ ค้าขายนะครับอาชีพรับจ้างที่มีเอกสารชัดเจนเขาให้มีเครดิตครับรับไปเลยดอกเบี้ยครับรถปี 2024 เริ่มต้นเพียงแค่ 2.09 นะครับผมบอกเลยว่าครับว่าเฉพาะเต็นท์เกรดดีลเลอร์ใหญ่เท่านั้นครับที่จะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 4 ปี 2.49 นะครับสามารถทำผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดใน rate ราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,900 เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหากระบะครับหัวเดี่ยวไว้ทำกินคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนแต่ราคาเพียงแค่ 499,000 บาท สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างครับหรือ add ไลน์เข้ามาตามเบอร์เพจครับเรามีเจ้าที่น้องๆแอดมินครับตอบรายละเอียดและก็มีน้องๆเซลล์นะครับตอบนะครับดูรายละเอียดของตัวรถให้ทางลูกค้าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูรถหรือเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ทางลูกค้าแน่นอนครับต่อมาผมพาดูภายในสภาพภายใน นะครับและคันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ 7,540 กิโลนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นี่ครับสภาพเครื่องยนต์ รอบเครื่องเดิมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคอนโซลครับไม่มีริ้วรอยนะครับด้านหน้าคอนโซลสภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับถ้าถามว่าราคาถ้าไปเทียบกับออกใหม่นะครับราคาที่ออกจากศูนย์ห้างนะครับคันนี้สามารถออกรถได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้นะครับเงินดาวน์ นะครับคนค้ำไม่ต้องใช้ นะครับและคันนี้ฟรีดาวน์ใน rate ผ่อนประมาณเพียงแค่ 8,000 ปลายๆนะครับผมบอกเลยว่าครับว่าได้รถกระบะสายเดี่ยวคันนี้ไว้ใช้ทำกินแน่นอนนะครับต่อมาผมพามาชม และดูนะครับในส่วนตรงงานห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์สภาพเดิมครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 นะครับคันนี้สภาพเครื่องยนต์รอบเดิมๆนะครับเครื่องยนต์ไม่มีการดัดแปลง mark สีแต้มสีตามรอยหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับของตรงงานหัวน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแก้มครับฝั่งซ้ายงานฝากระโปรงครับไล่ให้ดูครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับถ้ามีแกะผมบอกเลยมีแกะเพราะคันนี้รถปีใหม่ยังเหลือ warranty ศูนย์นะครับคันนี้นะครับยังสามารถทำการเข้า service นะครับหรือไปเชื่อมต่อระบบของตัว T-Connect ไปทางศูนย์ครับโตโยต้าได้ครับให้ดูงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับซีลทางไข่ซีลไข่ทางมะพร้าวเดิมนะครับให้ดูนะครับแก้มคานด้านซ้ายรูเจาะเดิมๆคานด้านหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะครับรูเจาะเดิมๆนะครับไม่มีกลับสีนะครับหรือรอยคราบสนิมของตัวงานโครงสร้างนะครับสครับเพจด้านหน้าฝาโปร่งนะครับต้องอยู่นะครับคันนี้นะครับก็คือฝาเดิมโรงงานไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับด้านหน้าข้อควรระวังยังอยู่นะครับครบเลยนะครับเดี๋ยวก็สมอนะครับผมบอกเลยครับคันนี้ผมเก็บทำความสะอาดนะครับชำระล้างให้หมดนะครับและคันนี้นะครับยังเหลือ warranty ศูนย์นะครับผมไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เพราะว่าคันนี้สามารถทำการเชื่อมต่อระบบ T-Connect นะครับหรือ service ของทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับไม่ต้องดาวน์นะครับไม่ต้องค้ำนะครับออกรถฟรีดาวน์ใน rate และผ่อนเพียงแค่ 8,900 แต่ราคาเพียงแค่ 449,000 บาทนะครับไอ้499,000 บาทครับโทษทีครับกับ Toyota Hilux Champ นะครับ 2.4 SWB คันนี้ครับเป็นโฉมปี 2024 และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 7,000 โล สภาพน้องๆป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าเราท่านใดสนใจนะครับโทรมาตามเบอร์ด้านล่างหรือ add ไลน์นะครับทักเข้ามาเลยนะครับผมมีเจ้าที่น้องแอดมินครับตอบรายละเอียดรถให้ทางลูกค้าดูแน่นอนนะครับก็จากนั้นนะครับฝากกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับประทางช่องเพชรยนต์ครับรถมือสองนะครับเพื่อจะเป็นใจให้ทางทีมงานหลังบ้านและให้กับทางผมนะครับเซลมิงก่อนนะครับวันนี้ครับทางมิงนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ